บริษัทริกิการ์เม้นส์จำกัด ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีนะครับ มีพื้นที่ ในการ ทำงาน 9,000 ตารางเมตร มีพนักงาน ร่วมกันทั้งหมด 550 คน เป็นผู้บริหารชาวญี่ปุ่น 9 คน เป็นพนักงานคนไทย 300 คน และ พนักงานพม่าอีก 200 คนเศษ เราทำธุรกิจในการผลิตและตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพื่อการส่งออกนะตลาดที่สำคัญคือตลาดญี่ปุ่น 100% ครับ เสื้อผ้าที่เราตัดเย็บก็จะเป็นชุดชั้นในนะกางเกงในเสื้อยืด แล้วก็กางเกงบ็อกเซอร์ ครับหลังจากที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ โครงการ Happy Workplace นะ เราก็ได้นำ เอาความคิดตรงนั้นนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาองค์กรของเรา จากเดิมที่ทางบริษัทมีปรัชญาในการบริหารในการที่จะพยายามที่จะพัฒนา ส่งเสริมให้พนักงานนะมีความรู้และมีการพัฒนาทักษะในการทำงานอย่างต่อเนื่องด้วยความเชื่อมั่น ที่เราเชื่อว่า มนุษย์มีความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดครับ ถ้าหากว่าพนักงาน มีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการดำเนินชีวิต เขาก็จะมีความสามารถ ที่จะใช้ศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่ในการ ทำงาน โครงการ Happy Workplace สามารถตอบโจทย์ที่จะช่วยให้เราบริหารจัดการ ในด้านการพัฒนาผลผลิตได้ และส่งเสริมให้พนักงานของเรามีความสุข
เราได้มีการนำดัชนีตรวจสอบสุขภาวะองค์กรมาปรับใช้ทั้งแบบของออนไลน์และเล่มคู่มือทั้ง 5 มิติ 37 ข้อ พบว่าสิ่งที่เป็นประเด็นที่เราจะต้องนำมาปรับแก้ไขก็คือในมิติที่ 4 ในเรื่องของสุขภาพกายใจ เป็นปัญหาที่เราจะต้องนำมากำหนดแผนพัฒนาต่อไปค่ะ จากผลการตรวจสอบสุขภาวะองค์กร จึงนำไปสู่การวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็ง ที่เป็นปัจจัยในการสนับสนุนมิติที่ 4 ในเรื่องของสุขภาพกายใจ เราพบว่าจุดอ่อนของเราก็คือ การทำงานที่เร่งรีบตามออเดอร์ จึงทำให้พนักงานเกิดความเครียดในการทำงาน และมีความรู้สึกปิดกั้น ที่จะบอกถึงปัญหาหรือความรู้สึกที่แท้จริงจากภายใน แต่จุดแข็งที่สำคัญก็คือ พนักงานทุกคน ให้ความร่วมมือในเรื่องของการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีจาก บรรยากาศที่เห็นในเรื่องของการทำกิจกรรมที่ผ่านมาพบว่าทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เราจึงได้นำไปสู่การจัดลำดับความสำคัญ เพื่อหาประเด็นที่มีความสำคัญที่สุด และมีปัญหาเร่งด่วนที่สุดในการแก้ปัญหานี้ ทางคณะทำงานได้มีการปรึกษาหารือร่วมกัน และมีการออกแบบกระบวนการรวมถึงกิจกรรมต่างๆ โดยจัดลำดับตามปัญหาที่เกิดขึ้นและนำไปพัฒนาต่อไปค่ะ หลังจากที่ได้มีการจัดลำดับความสำคัญและวิเคราะห์ปัญหาร่วมกันของทีมงาน เราจึงได้นำมาออกแบบกิจกรรม เพื่อตอบโจทย์ประเด็นที่เป็นปัญหา เช่น การจัดกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้า เพื่อให้พนักงานได้มีการเตรียมพร้อมก่อนเริ่มงาน รวมถึงการให้พนักงานได้ทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน และในระหว่างเวลาการทำงาน เราได้จัดกิจกรรมพักเบรกตอนบ่าย 30 นาที เป็นกิจกรรมประเภทของการเล่นเกมการผ่อนคลายต่างๆรวมถึงได้มีการเปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนได้แสดงความสามารถบนเวที ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ที่ตรงประเด็นตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้
ค่ะจากกิจกรรมที่เราได้เริ่มทำมานะคะ ในตอนเช้าก็จะเป็นในส่วนของสวัสดีพนักงานนะคะ หัวหน้าไลน์จะยืนสวัสดีพนักงานก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่า บรรยากาศในการทำงานดีขึ้นนะคะ พนักงานมีการไว้ใจกันรักกันนะคะ มีความสามัคคีผูกพันนะคะทำให้งานออกมาดีมากนะคะ และอีกอันนึงออกกำลังกายตอนเช้า ซึ่งจะต่อจากที่เรามีการสวัสดีกันนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าพนักงานมีความกระตือรือร้นก่อนที่จะทำงานนะคะ ซึ่งทำให้งานออกมาประสบผลสำเร็จค่ะนะคะ แล้วก็บรรยากาศในการทำงานดีมากดีขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนนะคะ พนักงานไม่มีการตึงเครียด ไม่มีการทะเลาะวิวาท ลดการทะเลาะวิวาทได้เลยค่ะ และหลังจากที่เราได้ทำแบบสอบถามขึ้นมา ซึ่งพบว่าพนักงานมีความพึงพอใจอย่างมากในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ และก็ต้องการให้บริษัทมีกิจกรรมแบบนี้อีกตลอดไป ซึ่งทำให้เห็นว่าการใช้ Happy Workplace Index มาเป็น ตัวออกแบบในการจัดกิจกรรมนั้นนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาของพนักงานได้จริงค่ะ
Happy Workplace Index ทำให้เราสามารถมองเห็นสุขภาวะขององค์กรได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถดำเนินการสร้างสุขในองค์กรได้อย่างถูกต้องถูกทิศทาง ส่งผลดีต่อองค์กรอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งนอกเหนือจากสุขภาวะที่เราเห็นได้จาก Happy Workplace Index แล้ว เรายังเห็นผลลัพธ์จากด้านอื่นๆได้อีก เช่น อัตราการมาทำงานที่เพิ่มขึ้น การลดกำแพงระหว่างพนักงาน หัวหน้างาน ผู้บริหาร และสร้างบรรยากาศในการทำงานให้เหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ดังสโลแกนที่ว่า ลิกิครอบครัวใหญ่หัวใจเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำเพียงเพื่อให้ครบองค์ประกอบของ Happy 8 เท่านั้น โดยไม่ทราบว่าขณะนี้องค์กรของเรามีจุดอ่อนจุดแข็งในด้านใดบ้าง ทำให้ไม่ค่อยเห็นผลจากการทำ Happy Workplace มากนัก
私たちの会社は2年前からハッピーワークプレイスのプロジェクトを始めました。会社は良くなり、生産性も目標に達成でき、納期も守られるようになり、コストも削減できています。そして会社全体の利益も上がってきています。そして我々の従業員みんなが幸せになって働いています。
ทางบริษัท เห็นว่าโครงการ Happy Workplace ตรงนี้นะครับสามารถที่จะทำให้ องค์กรของเราเติบโตอย่างแข็งแรง แล้วก็มีความเป็นครอบครัวอย่างแท้จริง ซึ่ง ทางผู้บริหารทุกท่านมีความเห็นตรงกันว่า เราจะสนับสนุนโครงการ Happy Workplace ให้ มีการต่อยอดและก็ขยาย กิจกรรมตรงนี้เพื่อให้เกิดความสุขอย่างแท้จริง เราจะสนับสนุนคณะทำงานและก็ทีมงาน เราจะมีการจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมให้กับคณะทำงาน เพื่อที่จะสามารถบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงการ Happy Workplace ต่อไป